อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเทศบาลเมืองอ่างศิลา โดยท่านนายกวินัยค้นไพพานนะว่าผู้พิการเนี่ยเขาอยู่หลังบ้านต้องเอาออกมาอยู่หน้าบ้านนะมาอยู่ร่วมกันกับเรานะครับโลกมันจะได้สวย เข้าไปหาผู้ที่เป็นผู้พิการเพื่อที่จะมาสมัครให้เข้ากับชมรม เพื่อให้ชมรมเนี้ยมีสมาชิกเดี๋ยวเราก็จะมีแบบแผนที่ว่าทำโครงการยังต้องการสมาชิกอีกเยอะนะฮะท่านใดที่อยู่ที่บ้านหรือมีครอบครัวที่มีผู้พิการก็ให้ติดต่อทางเทศบาลมา เราก็จะมาทำการรับสมัครที่บ้านเพื่อให้มีความสะดวก
ที่วันนี้ที่เรามาก็คือเราต้องการสมาชิกแล้วก็อยากรู้
ครับ
ความต้องการของคนพิการในพื้นที่เราอะว่าอยากให้เทศบาลหรือชมรมพวกเราอย่างเงี้ยทำในเรื่องอะไรจะได้ตรงกับความต้องการของคนพิการในพื้นที่นะคะเนาะ
ครับ
เพราะว่าอย่างเงี้ยพอดีเรากำลังต้องการกำลังเพิ่มด้วยเพราะว่าชมรมตอนนี้ที่เราจัดตั้งกันขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เรามีคณะกรรมการ5ท่าน
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างคุณวินัยอย่างเงี้ยมีจิตอาสาแล้วก็มีความรู้พื้นฐานอยู่พอสมควรอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามาช่วยกันเป็นกำลังเสริม
ใช่ครับ อ๋อ
คือเดี๋ยวเราก็อาจจะดูว่าคุณวินัยถนัดทางด้านไหนพร้อมจะช่วยทางด้านไหนหรืออย่างลงพื้นที่บางเวลาที่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาที่เขามีกิจกรรมชมรมจะต้องไปอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ไปร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะยินดีนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ได้เลยถ้าอย่างนั้นนะ ขอเชิญไว้เลยนะคะขอเชิญเข้าไปร่วมเป็นกรรมการของชมรมด้วยเนาะ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ ครับ ผมก็มีความสามารถพวกผมจบเกษตรมาคือพวกเกษตรทั้งหมดที่พอจะเป็นวิทยากรหรือพอจะร่วม คือแชร์ประสบการณ์อะไรของเราเงี้ย ก็ยินดีจะให้ในส่วนนี้ครับ หรือจะเป็นที่แบบช่วยเหลือ ช่วยลงพื้นที่ดูเพื่อนเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยสะดวกแบบ เป็นตัวแทนเป็นสะพานให้กับเทศบาลหรือกลุ่มชมรมใกล้ๆแถวเนี้ยก็โอเคครับ
อย่างวันนี้นะคะที่เราได้ลงพื้นที่ในเทศบาลเมืองอ่างศิลาเนี่ยนะคะเราก็ได้มาเจอกับคุณวินัยนะคะซึ่งเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะแล้วก็ตอนเราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้พบว่าคุณวินัยเนี่ยเขามีศักยภาพมีความรู้นะคะแล้วก็มีความสามารถในหลายๆด้านนะคะเราก็เลยได้เชิญชวนคุณวินัยเนี่ยให้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการของชมรมคนพิการเทศบาลเมืองอ่างศิลาด้วยนะคะเพื่อว่าเราจะนำองค์ความรู้ของคุณวินัยเนี่ยมาช่วยคนพิการในพื้นที่เทศบาลเมืองอ่างศิลาของเราเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรียกว่าเราได้ลงมาเยี่ยมแล้วแล้วก็ได้กำลังเพิ่มด้วยนะคะก็เราก็จะทำเรื่องแบบนี้ต่อๆไปอีกค่ะแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะได้พบคนที่จะมาเป็นกำลังช่วยเราในเรื่องของการดูแลคนพิการในพื้นที่ในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
คือการตั้งชมรมเนี่ยมันทำให้กับผู้พิการเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์แล้วก็ได้สู่สังคมเพราะทางชมรมเนี่ยจะมีการไปดูงานหรือมีการมาสอนอาชีพแล้วก็ทางผู้พิการเนี่ยจะได้พบกับสิ่งใหม่อีก
เนาะเรามาช่วยกัน
โอเคครับ
โอ้ยดีใจมากเลยที่ได้มีค่ะ
ครับครับยินดีครับยินดีที่ได้เป็นมีส่วนร่วมได้แชร์ความสามารถเราพอจะช่วยเหลืออะไรกันได้
ใช่ ดีใจเหมือนกันเลยที่ได้คุณวินัยมาเป็นเราอีกคนหนึ่งนะคะได้ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ว่างก็เต็มที่ครับ
โอ้ดีเลยยินดีค่ะเนาะ